ห้างสรรพสินค้าโลตัสก็ได้เปิดตัวเสื้อผ้าแบรนด์ที่มีชื่อว่า MeStyle นะครับซึ่งเป็นคอลเลกชันสุดพิเศษครับโดยฝีมือของเยาวชนไทยจากโครงการประกวดออกแบบกราฟิกเสื้อยืดครอบครัวรักโลกครับสำหรับเสื้อยืดนี้นะครับเป็นวัสดุที่ผลิตจากวัสดุรีไซเคิล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพร้อมที่จะวางจำหน่ายแล้วที่ โลตัส ไฮเปอร์มาร์เก็ต ทุกสาขาทั่วประเทศและยังมีช่องทางออนไลน์ที่สามารถสั่งซื้อได้ด้วยครับ
โลตัสร่วมกับสถาบันอุตสาหกรรมสิ่งทอในสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรมจัดกิจกรรมเดินแฟชั่นโชว์และมอบรางวัลการประกวดออกแบบกราฟิกเสื้อยืดครอบครัวรักโลกแบรนด์ MeStyle ที่ผลิตจากเส้นใยวัสดุรีไซเคิลจากขวดพลาสติกผลงานคอลเลกชันพิเศษจากเยาวชนในระดับอุดมศึกษาซึ่งส่งผลงานเข้าประกวดกว่า สามร้อย ผลงานจากทั่วประเทศและมีผลงานชนะเลิศรวม แปด ผลงานได้รับรางวัลรวมกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเพื่อสนับสนุนและเปิดโอกาสให้เยาวชนเข้าสู่เส้นทางอาชีพนักออกแบบดีไซเนอร์ผ่านการเรียนรู้และมีประสบการณ์ทำงานจริงตั้งแต่กระบวนการออกแบบการผลิตการตลาดไปจนถึงการจัดเรียงและจำหน่ายสินค้านางสาวสลินลาศรีหพันธ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านความยั่งยืนธุรกิจโลตัสประเทศไทยกล่าวว่าโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งในนโยบายด้านความยั่งยืนของโลตัสมุ่งสร้างคุณค่าและประโยชน์ทางเศรษฐกิจให้แก่สังคมซึ่งเสื้อผ้าในโครงการผลิตจากวัสดุรีไซเคิลอย่างขวดพลาสติกที่ส่วนหนึ่งได้จากจุดรับบรรจุภัณฑ์รีไซเคิลในโลตัสตอบโจทย์เรื่องความยั่งยืนที่เป็นพื้นฐานการดำเนินธุรกิจในทุกมิติของโลตัส
เสื้อยืด MeStyle นอกจากที่จะช่วยสนับสนุนเยาวชนไทยในการเป็นนักออกแบบรุ่นใหม่แล้ว ก็ยังสนับสนุนการที่เราสามารถนำวัสดุเหลือใช้เนี่ยกลับมาใช้ซ้ำได้ด้วยโลตัสนะคะมีจำหน่ายเสื้อผ้าแบรนด์ MeStyle ในทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็สินค้าแบรนด์นี้นะคะเป็นสินค้าที่เราเน้นคุณภาพดี เสื้อผ้าของเราเนี่ยก็ผลิตจากเส้นใยที่ใส่แล้วสบายนิ่มทันสมัย แล้วก็ผ่านกระบวนการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ด้านนายชันชัยสิริเกษมเลิศผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอกล่าวว่าโครงการประกวดออกแบบกราฟิกเสื้อยืดแบรนด์ MeStyle เป็นอีกหนึ่งโครงการร่วมกับภาคเอกชนสนับสนุนคนรุ่นใหม่เข้าสู่เส้นทางอาชีพนี้ทั้งองค์ความรู้และประสบการณ์ทำงานจริงในการผลิตและจำหน่ายสินค้าเสื้อผ้าจากโลตัสทำให้โครงการประสบความสำเร็จสามารถสร้างประโยชน์ให้แก่สังคม
ก็เป็นความภาคภูมิใจกับทางนักออกแบบเองนะครับที่ได้เห็นผลงานของเขาเนี่ยทำออกมาเป็นเสื้อผ้าจริง แล้วก็จำหน่ายจริงนะครับอยู่ในห้างโลตัสซึ่งมีทุกที่เลยในประเทศไทยนะครับโปรเจกต์นี้เราก็เน้นผ้าที่ทำมาจากรีไซเคิลโพลีเอสเตอร์นะครับจากขวดพลาสติกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองของการรักโลกเนี่ยเราก็ช่วยลดขยะไปด้วย สิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นจากความร่วมมือในครั้งนี้นะครับ
สำหรับเสื้อผ้าแบรนด์ MeStyle เป็นเสื้อผ้าสำหรับทุกคนในครอบครัว คุณภาพดี ทันสมัย มีราคาที่จับต้องได้ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ได้รับเครื่องหมาย Thailand Textile Tag รับรองผลิตภัณฑ์สิ่งทอที่ผลิตในประเทศไทย และได้รับการพัฒนาคุณภาพ ผ่านการตรวจสอบตามหลักเกณฑ์มาตรฐานสากล ซึ่งสามารถเลือกซื้อได้ที่ โลตัส ไฮเปอร์มาร์เก็ตทุกสาขาทั่วประเทศ และช่องทางออนไลน์
และนี่ก็คืออีกหนึ่งโครงการดีๆจาก โลตัส นะ